สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายจากไทย เอฟ ซี สุขุสุขคน มาละค่ะวันนี้ มาพร้อมกับ อากาศอึมครึม จบแล้วนะคะสำหรับการดื่มกาแฟ เป็นอย่างมื้อนี้บ่ได้ บ่ได้กินกาแฟคุยกับ เอฟ ซี บัดติ มื้อนี้กินกาแฟคุยกับผู้บ่าว อืมบอกซะให้มันเร็ว ตื่นขึ้นมานี่คือบ่แต่เฮาจับโทรศัพท์ มันเห็นเฮาอ่อนปึ๊บนี่ ปิงปองปิงปองมาโลดพี่น้อง ปิงปองปิงปองมาเลยคันหมู่เจ้าบ่เชื่อหมู่เจ้าเข้าไป เข้าไปเล่นเบิ่งเด้อในเพจ เล่นหลายๆเพจ คุยหลายๆเพจเบิ่งยายบนเล่นอยู่ สามสี่ เพจเอาคือเบิ่งโลดว่าแต่ละเพจน่ะ มันมีคนเป็น หมื่นๆ อืม คนมาหาผู้หญิงน่ะเป็นหมื่นๆหาคุยหาทักหาแชทหาคนที่มักหาคนที่ใช่ของมันน่ะ หั่นละ เป็นหมื่นๆ ตื่นขึ้นมามันก็ป้องแป้งป้องแป้งที่ละบัดนี้ ผู้นั้นทักผู้นี้ทักผู้นั้นทักผู้นี้ทักคันสิบ่ตอบซะ มันก็สิว่าเฮายิงเห็นบ่อืมยายบนโดนด่าเด้พี่น้องบ่แม่นบ่โดนเด้โดนคือกัน มันทักมาแล้วบ่ตอบมันก็ด่าเฮา บัดนี้ บางคนก็ เข้ามาแบบ หวานขายฝัน นู่นนี่นั่นเออ ฉันจะฮักคุณจังสันจังซี่ฉันจะมีแผนจังสันจังซี่สิไป เมืองไทยแบบนั้นแบบนี้ภายในตอนนั้นเท่านี้เดือนมันก็ว่าไปเด้อืมเท่าละละพวกมันนี่สิเกษียณแล้ว เพราะว่าญี่ปุ่นน่ะ จะปักหมุดคุยอยู่ประมาณอายุห้าสิบ ห้าสิบขึ้นอืมห้าสิบแบบห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบแม่หกสิบถึงเจ็ดสิบแม่ญี่ปุ่นปักหมุดเลยว่าต้องการคุยกับผู้ชายอายุเท่านี้เท่านี้ บัดนี้พวกเด็กน้อยที่มันอายุต่ำกว่า มันก็เข้ามาว่าผมคงหมดสิทธิ์เออโน่นนี่นั่นเพราะคุณ ระบุอายุผู้ชายที่คุณจะคุยด้วยเป็นคนแก่จังสันจังสี่มันก็เข้ามาต่อว่าเฮาโน่นนี่นั่นเออบางคนมันก็โทรวิดีโอคอลมาเลยก็มีมันอยากเห็นหน้าเฮาว่า หน้าเฮากับโปรไฟล์อ่ะ มันตรงกันบ่อืมมันเป็นคนผู้เดียวกันบ่หรือมันเอา โปรไฟล์ใส่มาใส่อหย่างประมาณเนี่ยนะมันก็โทรมาเลยเด้ บัดนี้เศร้าดีก็ต้องแน่งต้องแน่ง ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะไปที่เยอรมันสลายกว่าทุกคน เยบนส่งมัน คอลลาเจน ไปทางเยอรมัน ก็ติ้งตองติ้งตองอยู่นี่คันบ่คันบ่ละไว้มาเฮ็ดคลิปก็คือบ่ได้เฮ็ดยายบนจะบอกเลยว่า ชีวิตของเรา เรากำหนดได้เรากำหนดเองบ่จำเป็นจะต้องให้ผู้ใดมากำหนดเราก็บ่จำเป็นจะต้องไปฟังคนนั้นเชื่อคนนี้ มันอยู่ที่การตัดสินใจของเราเองแม่นบ่ทุกคน มันการมันอยู่ที่การตัดสินใจของเฮาเอง แล้วคนที่ดูถูกเหยียดหยามจังไรก็เรื่องของมันเรื่องของเขา อย่างเช่นวันนี้ ยายบนตื่นขึ้นมาแม่นบ่ ยายบนก็ไปเปิดคอมเมนต์ ยายบนจะดูจะดูรายได้ของแต่ละวัน ยายบนจะเบิ่งรายได้ของแต่ละวันของ Facebook เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ Facebook อ่า YouTube เพราะว่าแต่ละวันเขาจะ อ่าขึ้นยอด ขึ้นยอดให้เฮาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮามีรายได้จักดอลลาร์มื้อนี้เฮาได้จักดอลลาร์ นี่แหละถึงว่า เราขยันลงคลิป เราก็ได้เยอะคลิปละสี่เหรียญห้าเหรียญเออห้าดอลลาร์สิบดอลลาร์ ถ่ายพันวิวขึ้นไปก็คือนับได้เลยเป็นยอดเงินน่ะพี่น้องยอดเหรียญน่ะ แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดแล้วยอดวิวไม่ถึงพันมันก็คือเป็นเส้น ถ้าหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นก็ร่วมกันไปจนฮอดร้อยเส้นจังสิได้เป็นหนึ่งดอลลาร์ ตอนนี้ดอลลาร์เงิน สกุลต่างๆกำลังขึ้นนะคะทุกคนกำลังขึ้น ตื่นมาตื่นเช้ามาอยู่บนก็ต้องมาเช็คมันบ่ว่าเออมื้อนี้ เฮาได้จักเหรียญบ่แต่ช่วงนี้ยอดวิวอยู่บนก็บ่ค่อยได้เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้มีผู้ชายฝรั่ง มาเที่ยวมาคว้างไปนู่นนี่นั่นนะบ่มีเพราะว่าญี่ปุ่นก็ อ่าบอกปฏิเสธไปเนาะในการที่ว่าจะไปหันไปหนีกับฝรั่งน่ะก็คือไปกะไปพ่อกับคุยธรรมดาทักทายกันธรรมดาก็แค่นั้นไม่สานไม่สานต่อในการสานต่อสายสัมพันธ์บ่ญี่ปุ่นลำไรญี่ปุ่นเมื่อยญี่ปุ่นขี้ข้านพี่น้อง เออญี่ปุ่นมาแชทคุยใน ในเว็บหาคู่นี่ คนไหนที่มันคุยแล้วเฮ็ดให้เฮาสบายใจ คุยเป็นเพื่อนได้ คุยนู่นนี่นั่นได้ยายบนก็คุยต่อ แต่บ่ใช่ว่าเฮาจะไปโฟกัสเอาคนใดคนหนึ่งบ่แม่นเด้อพี่น้องบ่แม่นยายบนจะคุยไปเรื่อยๆ คุยไปเป็นเพื่อนเป็นหยังไปจังซี่นะ คนใดมันเว้าดีบัดนี้เมื่อวานนี่มีพ่อใหญ่หนึ่งเด้อเยอรมันคือกัน อ่าอยู่อยู่อีหยังเนาะ อ่าเมืองน้อยๆดอกเรา เราอยู่เมืองน้อยๆดอกพ่อใหญ่ไอ้นี่ เราก็เสียณแล้ว ยาจากลูกจากเมีย เออ ยายาจากเมียแล้วมีลูกคนหนึ่งลูกกะ อ่ามีครอบครัวแล้วแต่เราก็ เราก็ไปมาหาสู่กับลูกเราอยู่แต่เราอยู่ผู้เดียว อยู่อพาร์ตเมนต์เราเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ บัดนี้ ทักมาหายายบนเนาะ เราก็บ่ได้หน้าตาขี้ร้ายดอกหัวโล้นๆจังน้อยรูปร่างแบบ ล่ำๆจังน้อยล่ะแล้วว่าเราก็ เอ่อฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายอยู่ตลอดฟิตร่างกายอยู่ตลอดแล้วว่าเราก็บ่ทันเฒ่าปานใดดอกวิดีโอคอลคุยกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือคุยกันแบบ ในแชท สองมื้อสามมื้อนี่ล่ะ บัดนี้จังไดพี่น้อง อ่าวาดฝันนู่นนี่นั่นให้เฮาเด้เออ วาดฝันแบบนั้นแบบนี้ยายบุญก็ฟังละเพราะว่ามันหลายซะเหลือเกินที่เฮาจะ อ่าไปฟังเขาเว้านั่นน่ะสิไปหลงเสือหลงคารมน่ะมันบ่ใช่ดอกขนาดสัมผัสตัวเป็นๆก็ยังบ่ใช่อยู่ เออก็ยังไว้ใจบ่ได้ก็ยังจะเอานิยายหยังบ่ได้อยู่ บัดนี้ ยายบุญก็เข้าไปเบิ่งเนาะอืมก็เข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เราเวลาเวลาอ่าบางๆแล้วก็จะ เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้คุยเฉพาะเราคนเดียวนะเป็นร้อยเป็นพันที่เขาจะเลือกคุยเพราะว่าผู้หญิงในเพจหาคู่มันเยอะมาก เออแล้วผู้หญิงก็จะโพสต์นะแต่ละวันก็จะมีคนนั้นโพสต์รูปคนนี้โพสต์อ่าความจุดประสงค์โน่นนี่นั่น อ่าแคปชั่นแบบนั้นแบบนี้มาในโพสต์กลุ่มหาคู่น่ะ เออแล้วก็จะไปกดไลค์แล้วก็จะไป say hi ก็เหมือนกับที่บน ไปกดไลค์ไป say hi ซุ่มผู้ชายนั่นแหละ ก็ประมาณเดียวกัน วันนี้ยายบนก็ก็บ่ได้ว่าอีหยังนะก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือมันเป็นปกติเรื่องของเขาและของเราด้วยเราก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกันใช่ไหมทุกคน วันนี้ อ่าเดี๋ยวผมก็เลย ไปไล่เบิ้งเช็คเบิ้งโปรไฟล์คือเหมือนว่าเราอะ มันมีแผลในใจแล้วใช่ไหมเราต้อง เราต้องเช็คให้ดูเช็คให้ดีดูให้ชัวร์อย่างประมาณเนี้ย ยกก็ไปไล่เบิ้งโปรไฟล์เราไปไล่เบิ้งอ่าประวัติของเราในเฟซแต่ส่วนมากนะจะบอกให้เลยว่า อ่าคนที่เขาขอมาหาครูเนี่ยเขาจะบล็อกโปรไฟล์นะคะทุกคนเขาจะไม่เห็นโปรไฟล์ประวัติยาวๆของเขาไม่มีเขาจะไม่เห็น แต่ของพ่อใหญ่นี่เสือกเปิดไป จุดใต้ตำตัวเดี๋ยวผมก็ไปไล่เบิ้งโปรไฟล์ของเขา ผู้หญิงเป็นเพื่อนในเฟซเยอะมาก อืม กับเหมือนประมาณว่าเพิ่น add กันเป็นเพื่อนในเฟซแล้วก็คุยยังสี่นะบัดนี้ยายก็เอ้ยแล้วมึงจะมา เว้าหวานขายฝันนู่นนี่นั่นเอออ่าจะบินมาหาเฮาจังซั่นจังซี่ฉันอยากให้ you คุยกับฉันคนเดียวจังซั่นจังซี่นะ อืมเพื่อฉันจะได้มั่นใจพุ่นมันจะต้องเอาแบบนี้ไว้คือมันจะ อ่าพวกผู้ชายมื้อนี้มันเห็นแก่ตัวทุกคนมันจะเอาผู้หญิงมาดึงมาไว้ดึงมาไว้ดึงมาไว้ หลายๆแล้วมันก็สิมาค้นหาเด้เออมันก็จะมา ทักคุยว่าอีใดเป็นตา เป็นตา ใช่สำหรับเราใช่สำหรับเขาไหมหรือว่า อ่าขายฝันกับเฮาอู้กูสิตัวอีนี่ก็น่ากูสิแบบอืมมันเพื่อเลือกนั่นแหละบอกตรงว่ามันเพื่อเลือกนั่นแหละ ยายบุญก็เลย อ่าพอคุยกันไป ยามมื้อเช้าแม่นบ่ยามมื้อแลงมา ยามมื้อแลงมา บ่ายๆค่อยๆนี่ล่ะยายบุญว่างนะยายบุญก็เลยก็เลยทักแชทเล่าเข้าไปอีก ก็ว่าโอ้อัน อ่าฉันเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์ของ you นะของคุณนะ คุณมีเพื่อนผู้หญิงไทยสวยๆสาวๆเยอะมากก็เลยวางสิแต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณหรอกนะแต่ฉันมันไม่อยากให้คุณโกหกฉันมีอะไรเราพูดกันตรงๆแต่ฉันคือพูดให้คุณฟังอ่ะฉันพูดความจริงทุกอย่างแล้วรูปในไฟล์ของฉันที่มีรูปผู้ชาย อ่าชาวต่างชาติผมสีบลอนด์ที่ฉันนั่งรถคู่กับเขาอ่ะเป็นอดีตแฟนของฉันนะฉันจะบอกคุณเลยคุณไม่ต้องสงสัยว่านั่นคือรูปใครนู่นคือรูปใคร ฉันจะบอกคุณไว้เลยนั่นคืออดีตทุกอย่าง เออเขาเป็นแฟนเก่าของฉันที่เขาทิ้งฉันไปมีเมียใหม่นั่นแหละนู่นนี่นั่นนี่บอกอธิบายเบิร์ด แต่ฉันอยากให้คุณเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณกับฉันอย่าโกหกฉันเพราะฉันไม่ชอบคนโกหกฉันเข้ามาจุดนี้ฉันต้องการคนจริงใจ ต้องการคนซื่อตรงซื่อสัตย์ <coughs> บอกว่าไปเนาะ <coughs> พี่น้อง <coughs> มันอ่าน <coughs> มันอ่านมันอ่านแชทยายบุญแล้วมันบอกเลย มันบอก มันบอกแชทยายบุญมันบอกโปรไฟล์มันบอกบอกให้ยายบุญเขาไปตอบไปต่อว่าไปนู่นนี่นั่นมันได้ มันก็จะไปลอยนวลอีก ผู้ชายแบบนี้ถ้าเจอกับผู้ใดผู้ใดตกเป็นเหยื่อก็คือแบบยากอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่บุญวาสนาดอกว่าบางเทื่อเขาอาจจะไปเจอคนที่ใช่ไม่จู้จี้วุ่นวายหรือแบบรู้แต่ทำไม่รู้เขาก็อาจจะคุยไปด้วยนู่นนี่นั่นไปด้วย เออหรือบ่เขาก็อาจจะเออกูมักผู้หญิงผู้นี้ว่ามันบ่เศร้าสีมันบ่รู้มากนี่อย่างประมาณนี้ก็อาจจะใช่นะแต่ยายบุญไม่เอานะคะบ่เอาถ้าสิมาโกหกหลอกลวงกันไปจักมือนึงอ่ะมันก็ขี่ตัวเฮาคือเก่าคนเคยขี่ตัวมันก็ขี่ตัวคือเก่า ยายบุญบ่บ่ปลื้มอืมบอกเลยว่าบ่ปลื้มเออมึงบอกกูก็ดีมึงบ่บอกกูกูก็สิบอกมึงอยู่ยายบุญคิดว่านะ เพราะว่าถ้าคุยแล้วมันบ่ใช่ก็อย่าคุยมันเสียเวลายายบุญบอกเลยจังยายบุญนี่เป็นคนที่ไม่ได้ว่างงานขนาดนั้นเลยทุกคนเขาต้องเฮ็ด YouTube เขาต้องมาตัดต่อบางครั้งเนาะเขาต้องออกไปหันไปนี่อ่าต้องมีสมาธิต้องมีคอนเทนต์นู่นนี่นั่นในการที่จะทำ YouTube ของเราให้ให้เพื่อนๆได้ดู เออเขาก็จะใส่เวลาตรงนั้นมาหาเงินของของเขาหาความสุขของเขาแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่เราทำออกไปให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยได้มีความสุขด้วย มันก็จะมีค่ากว่าที่เราจะเอาเวลาตรงนั้นไปเสียเวลากับคนที่ ไม่ไม่รู้จุดยืนบ่รู้จุดยืนแบบไหนวะตีเขาไม่ได้โฟกัสกับใครคนใดคนหนึ่งเด้ก็เหมือนเรานี่แหละเขาก็ต้องหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเจอคนที่ใช่ก็เหมือนเราก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ใช่แต่ยามใดล่ะมันสิใช่อันนี้พี่น้องเขาก็เอาเวลาตรงนั้นมาเฮ็ดงานแน่ว่างๆเขาก็จังแชทแน่แม่นบอกว่ามันเขาสิไปตั้งหน้าตั้งตาตลอด ตื่นขึ้นมายายบลก็เช็คนะก็เช็คเบิ้งอันนั้นอันนี้เออเบิ้งคอมเมนต์ เอฟ ซี แน่ แล้วก็เบิ้งอ่ารายได้ของตัวเองแน่แล้วก็เข้าไปเช็คในเฟซในเพจนู่นนี่นั่นใช่ไหมตื่นขึ้นมาก่อนจะที่จะลุกออกจากที่นอนวันนี้ยายบลก็เลยไปเห็นนะยายบลก็ไปเห็นเม้นตรงนี้นะคะของคุณอะไรวะ อืมเดี๋ยวยายบลจะปักหมุดให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวยายบลจะเอาขึ้นหน้าหน้าหน้า อันหน้าฟีดหน้าอัน หน้าปกหน้าปกคลิปให้เบิ่ง แล้วก็จะแม่นเล่าเสือกจะแม่นเล่าเดือดร้อนจะแม่นเล่าหนักหัวจะขวางคักแต่ยังมาเนาะการที่ยายบลเข้ามาคุยการที่ยายบลมาทำคอนเทนต์การที่ยายบลมาเดินสายตรงนี้คุยกับฝรั่ง เล่าจากว่าเราหนักหัวหนักหางหนักในส่วนใดของเราก็บ่รู้เราก็เลยเม่นเข้ามาแบบสะใจพี่น้องอืมเม่นเข้ามาแบบสะใจ หรือเราบ่โสดหรือเราอยากเฮ็ดเราเฮ็ดบ่ได้หรือจังใดก็บ่รู้นะเออจะยังไงก็ไม่รู้นะหรือจะหมั่นไส้หรือจะสร้างหรือจะหยังก็บ่รู้ เขามาเม่นแบบสะใจแหละเพิ่นว่าแก่แล้วไม่เจียม จะต้องเจ็บอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอืมจะต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วว่า เออจะต้องเจ็บอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าซั่น แก่แล้วไม่เจียมนะฟังเด้อพี่น้องแก่แล้วไม่เจียม จะต้องเจ็บอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เอาถ้าบ่ลองสิรู้ได้ยังไง ว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า เจ้าก็นอนตายอยู่ซื่อๆตี้แม่นบ่ ข่อยมักในจุดนี้ข่อยมักในสายนี้ ข่อยก็ต้องหาในจุดนี้ข่อยก็ต้องเฮ็ดในคอนเทนต์แบบนี้แล้วข่อยก็ต้องไปในสายนี้ แล้วมันหนักส่วนใดของเจ้าข่อยถามแน่ ข่อยเฮ็ดให้เจ้าเจ็บแทนบ่เวลาข่อยเป็นอะไรมา เจ้ามาเจ็บแทนเจ้าเป็นเดือดเป็นร้อนแทนข่อยบ่เจ้าเจ็บแล้วนอนไปซักลงไปนอนซักดินซักงอแทนข่อยบ่อย่าเสือก กับชีวิตของคนอื่นเอาชีวิตของตัวเองให้รอดนะคะ คุณอีหยังเนาะ หูอยู่ดอกซื้อเบิ่งเอาโลดแต่ว่ายายบนบ่ต้องเอ่ยซื้อแล้วดอกหยาปาก ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นแหละ มันไม่ได้มีอะไรยากมากมายเสียหายนะไอการที่จะ กูมามักซ่องอีย้ายนี่เว้ยอย่าดูบล็อกหรือไม่ก็เลื่อนผ่านถ้ามันขึ้นหน้าฟีด ของ YouTube คุณอ่ะคุณก็บล็อกสิบล็อกช่องฉัน บล็อกเป็นไหมถ้าบล็อกว่าเป็นเนี่ยผลสิบล็อกให้บอกมา ถ้าคุณดูอยู่นะ ถ้าเจ้าเบิ้งถ้าเจ้าเบิ้งคลิปนี่อยู่นะ ถ้าเจ้าไล่มาเบิ้งให้จบจบหรือว่าเจ้าเห็น คอมเมนต์ของเจ้าขึ้นอยู่หน้า หน้าปกคลิปเจ้ากดเข้ามาเบิ่งเด้อ แล้วก็ ให้เจ้ารู้ซะว่า ข่อยก็บ่ต้องการนะคะคอมเมนต์ ที่ให้กำลังใจแบบนี้อ่ะ ข่อยบ่ต้องการ เจ้าจะไปให้คอมเมนต์เออให้กำลังใจเมนให้กำลังใจช่องไหนเจ้าก็ไปนะมาทางไหนก็ไปทางนั้นนะ บ่ต้องมาเมนแบบ เป็นเดือดเป็นร้อนแทนยายบุญนะ เพราะว่ายายบุญไม่ได้ให้คุณมา เจ็บแทน บ่ได้ให้เจ้ามานอนซักดินซักงอเจ็บปวดรวดร้าวแทน ยายบุญยายบุญใหญ่แล้วเด้ยายบุญเฒ่าแล้วเจ็บเราก็รู้จัก รู้จัก move on รู้จัก ปล่อยวางรู้จักทิ้งอดีตเราไม่ได้ไปจมปักอยู่ตรงนั้น ในเมื่อมันผ่านไปแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่มันไม่ได้สาย เขาหกสิบเจ็ดสิบ ไปดูสิในเพจหาคู่ เฒ่าจนว่าบางคนน่ะย้อมผมจนขี้คร้านย้อมเขาปล่อยให้งอกเลยเขาก็ยังหาเขาก็ยังโพดอยู่ เขาแก่เขาก็หาคนแก่ด้วยกันเขาไม่ได้หาไปนอนสีนอนเดากันดอก เขาหาไปเบิ่งแง่งดูแลย้ำเจ็บย้ำไข้เบิ่งกัน เอาหวานเอายาให้กันกิน เอาน้ำเอาในเอาหวานเอายาป้อนกันค้ำคิงกัน บ่แม่นว่าเขาเสียวมานอน เอาแต่อย่างเดียว เขาบ่ได้คิดตรงนั้นเขาไปเบิ่งแน่เจ้าเปิดโลกให้กว้าง เจ้าอย่าหมุดอยู่ในกระดองเต่าอย่าเป็นเต่าล้านปีอย่ามันอย่าเฒ่าแล้วเฒ่าเลย คันรุ่นยายบุญเฒ่านี่ มันบ่มีอีกแล้วล่ะคนที่บ่เฒ่า อืม แม่นบ่ คันรุ่นยายบุญเนี่ยแก่ขนาดนี้น่ะเพิ่นว่า แก่แล้วไม่เจียมน่ะ ถ้าซ้ำนี่แก่น่ะนะ บ่มี ตายตายแท้ๆบ่มีดอก สาวๆสิมีแต่เฒ่าๆเบิดล่ะคันว่าจังซั่นโอ้ย เจ้าอย่ามาหาเมนให้สะใจให้คนรู้นิสัยสันดานของเจ้าหลายการเม้นน่ะมันก็เป็นกระจกส่องกลับไปหาตัวเองเหมือนกันนะ อืม ยังช่องอินฟลูเอนเซอร์ใหญ่ๆที่เขาด่ากันแล้วเขาจะตอบเม้นต์มาแบบนี้แหละ การ คอมเมนต์ บอกบ่งบอกได้ถึงชาติตระกูล บ่งบอกได้ถึงอุปนิสัยบ่งบอกได้ถึงสันดาน มันเป็นกระจกย้อนไปหามันเป็นกระจกเงาที่ย้อนกลับไปหาตัวเอง เจ้าบ่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนแทนชีวิตของคนอื่นเด้อ ถ้าเขาได้ดีเจ้าก็สิบ่ได้เม่นอีกแบบนี้ข้อยรู้เลย เออ เจ้าสิเม่นไปอีกในแนวรูปแบบหนึ่งณตอนนี้ข่อยยังบ่ได้ประสบผลสำเร็จอีหยัง แต่ข่อยก็ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งในการทำมาหากินครองชีพหรือว่า อ่า มีอาชีพมี เขามีน้ำมีเงินใส่ยืนด้วยขาตัวเองได้ แต่ข่อยบ่สำเร็จ บ่ประสบผลสำเร็จในการของคู่ หาคู่ข่อยยังบ่ประสบผลสำเร็จข่อยก็บ่ล่วงรู้ได้คือกันว่าอนาคตข่อยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จแต่ที่ข่อยรู้ก็คือบั้นปลายของชีวิตสุดท้ายทุกคน หนีความตายไปไม่ได้ตายทุกคน นะแม่นสิมีครูบ่มีครูก็ตายคือเก่า ข่อยสิบอก เจ้าอย่าเดือดร้อนแทนคนอื่นเจ้าอย่าเสือกเรื่องของชาวบ้านเจ้าอย่าเผือกเจ้าอย่าสเป็น ป้าข้างบ้านยายข้างบ้าน ข่อยสิบอกเจ้า ข่อยคิดว่าชีวิตเจ้าบ่ได้มีความสุขนะ บ่มีความสุขแท้อียายอันนี้ คือสิแบบเป็นเดือดเป็นร้อนแทนผู้นั้นแทนผู้นี้นะ เออขนาดยายบนบ่ได้รู้จักกับเรานะนี่ไม่รู้จักกับ กับแกเลยนะ บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาไม่เคยจะรู้เลยว่าใครอะไรยังไงเพราะว่าโปรไฟล์แกไม่ได้มีหน้าตาคนนะคะเป็น เป็นโปรไฟล์อวตารแต่มีชื่อเสียงเรียงนาม อาจจะเป็นคนแถวพิมายนั่นแหละ ประมาณนั้นนะดูนามสกุลแล้วนะคะอาจจะอยู่แถวโคราชแถวนู่นแหละอืมแถวโคราชล่ะอาจจะนะ แถวพิมายแถวไปทางพุ่นล่ะ โคราชพุ่นล่ะ คิดว่าเพราะว่านามสกุลมันบ่งบอกอยู่แต่ก็บ่น่าจะมีจิตใจแบบนี้นะเสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยเสือกเรื่องของคนอื่นเนี่ย เป็นเดือดเป็นร้อนแทนคนอื่นนะแต่ว่าเรื่องของเจ้าของจักเป็นจังไดบุบานี่โอ้ยเงืดเนาะ อ่ะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี่ อากาศด้านนอกก็เบิ่งบ่ได้ เป็นยางยุ่ยยุ่ยอยู่ มันสิไปเล่นน้ำได้บ่มื้ออื่น วันนี้น้องบัวไปที่วัดนะ วันนี้น้องบัวไปที่วัดเริ่มเริ่มทำน้ำ น้ำกระเจี๊ยบน้ำลำไยน้ำ พุทราแห้งน้ำนู่นนี่นั่นกอกขวดกอกแก้วตั้งใส่โถใส่แท่งใส่คูเลอร์ไว้ เตรียมไว้คนคนก็เริ่มไปแหละเริ่มทยอยไปวัดเนี่ยสรงน้ำพระพุทธรูปสรงน้ำพระแน่นู่นนี่นั่นแต่มื้ออื่นยายบุญจังสิไป จะได้หาเสื้อผ้าเตรียมไว้อยู่โอ้แล้วก็ ไปตอนเช้ากลับมาก็จะมาทำอะไรกินเล่นน้ำนี่ยังบ่ การันตีเลยว่าสิเล่นได้บ่ถ้าอากาศเป็นแบบนี้นะทุกคนมันหนาวเป็นอย่างย่อยๆไม่มีแดดเลยเมื่อวานนี่กับฝนตกลิ้นแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอด แล้ววันนี้ตื่นเช้ามาก็ไม่มีแดดนะคะทุกคน ถ้าสงกรานต์เป็นแบบนี้คือจบ เด่นบ่ได้แน่นอนอืมเอาจังไรกะ นะคะยายบนก็ขออวยพรนะคะขออวยพรให้กับทุกท่านทุกคนนะคะ เอฟ ซี หรือบ่แม่น เอฟ ซี ก็สร้างนะคะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเดินทางไปใส่มาใส่นะคะในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะก็ขอให้เดินทางไปถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ อ่า อันให้ไปทางใดมาทางใดก็ให้ราบรื่นอย่ามีอุปสรรคนะคะ ให้ไปดีมาดีไปรอดปลอดภัยคุณพระคุ้มครองเด้อไปบ้านรดน้ำดำหัวขอศีลขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ขอศีลขอพรนำพ่อนำแม่นะคะ ในช่วงปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนปลอดภัยเล่นสงกรานต์ยังมีสตินะคะ เมาไม่ขับแล้วก็เมาแล้วบ่ใจร้อนบ่วู่วามนะคะ ใช้สติ คิดก่อนนับให้ถึงสิบนับให้ถึงร้อยสก่อนจังลงมือตัดสินใจเฮ็ดแนวใดก็ได้เด้อขอให้เที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ไทยให้มีความสุขนะคะ ทุกท่านทุกคนไปกับปลอดภัยกลับมาทำมาหากินทำงานทำการก็ให้ปลอดภัยนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกปกปักรักษานะคะ เพื่อนมนุษย์ร่วมโลก เอฟ ซี ของยายบลสุผู้สุคนนะคะ ปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้ขอให้เจอเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย